สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่าน วัดพะโคะนะครับผม ปีพศสองห้าศูนย์หกนะครับผม เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่ง พิมพ์ใหญ่ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยหาสวยสมบูรณ์ค่อนข้างยากนะครับสำหรับวัดพะโคะปีศูนย์หกนะครับผม องค์นี้อยู่กับผมมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ไม่ใช่สิบปีเลยนะครับยี่สิบนะครับผม นี่นะครับ ผมก็ไปเลี่ยมเงินมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูกันที่พระก่อนนะครับว่าเอ่อดูกันที่เลี่ยมก่อนนะครับผมไปเลี่ยมเงินเนี่ย เป็นงานที่ช่างทองเขาทำนะครับผม เป็นงานมือ แกะลายนะครับเลี่ยมกันน้ำอย่างดีแกะลายสวยๆ นี่นะครับแกะลายสวยๆ หัว ยกซุ้มหัวสิงนะครับ ยกซุ้มหัวสิงหนาๆ ห่วงใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้เป็นลายพญานาคนะครับ งานแกะมืออย่างดีนะครับกันน้ำ เลี่ยมกันน้ำเหมือนเลี่ยมทองเลยนะครับเป็นงานแบบเดียวกับที่ผมเลี่ยมทองนะครับผม ช่างเดียวกันนะครับ วิดวาดวิดวาดนะครับ สวยวิดสวยวาดด้วยนะครับเพาเนี่ยที่ผมเก็บไว้นะครับ แต่ว่าผมมองแล้วว่าถ้าผมเลี่ยมทองเนี่ย ผมว่าต้องมีสามหมื่นแน่ๆเลยนะครับผม ก็เลยตัดสินใจเป็นเลี่ยมเงินแทนนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดวัดพะโคะเนื้อว่านนะครับ ปีพศสองห้าศูนย์หกนะครับผม เป็นเนื้อว่าน พิมพ์ใหญ่ เขาจะมีพิมพ์กรรมการด้วยนะครับพิมพ์กรรมการนี้ ราคาแท้ๆนี่เป็นแสนนะครับผม อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ ตรงนี้เขาจะมีคำว่า พอคอนะครับ ย่อมาจากพระโคแล้วหลวงปู่ทวดของวัดพะโคะเนี่ยจังหวัดสงขลานะครับตรงนี้จะมีลูกแก้วนะครับผม องค์นี้สวยนะครับดูกันที่สังคติก่อน ริ้วจีวรติดนะครับสวยเต็ม สังคติลูกแก้ว นี่จีวร มาที่หัวไหล่นี่มีเส้นคอด้วยนะครับแขนเต็ม มาที่ นี่นะครับ นั่งสมาธิ อันนี้ก็ อาสนะนะครับ พระปีศูนย์หกเนี่ยนะครับ จะเป็นพระที่ทันท่านอาจารย์ทิมปลูกเสกนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายนะครับผม ว่าทันท่านอาจารย์ทิมอาจารย์ทิมสร้างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เป็นยอดนิยมด้วยนะครับผม พี่ๆที่เล่นพระเนี่ยก็จะรู้กันนะครับก็มี เอ่อวัดช้างให้วัดพะโคะวัดไซขาวนะครับวัดปราสาทอย่างเงี้ยวัดเมืองยะลาเนี่ยจะนิยมนะครับ นี่เขาก็มีแบบ นี่เป็นหน้าหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้สวยจมูกติดปากติดตาติด เส้นแก้มนะครับเส้นหน้าผาก สวยนะครับองค์นี้สวยจริงเดี๋ยวผมค่อยพาส่องเนื้อนะครับอันนี้ดู ดีเทลต่างๆรายละเอียด นะครับ รอบๆก่อนนะครับผมว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์ ด้านหลังนะครับเขาจะปั๊มสถูปหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็มีเป็นรูปรอยเท้านะครับ เนี่ยเป็นเจดีย์นะครับ มีแฉกแฉกแฉก เนื้อหานะครับ สวยๆ พระสวยแบบ สวยเดิมธรรมชาติมากๆนะครับองค์นี้ เดี๋ยวจะเริ่มส่องให้ดูนะครับผมจะเริ่มจากตรงหน้าก่อนเลยแล้วกัน ให้ดูว่าความสวยของพระองค์นี้ในขนาดไหนนะครับ อายุพระหกสิบปีนะครับ ตาติดนะครับสองข้าง จมูกโด่ง ปากติด ดูอาจจะยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่า มันจะต้องผ่าน ผ่านกรอบพลาสติกนะครับ แป๊บหนึ่งครับแหมค่อนข้างที่จะ ดูเดือดเลือดพล่านเลย แต่สวยแน่นอนนะครับใบหูยังติดเลยนะครับองค์นี้ เส้นหน้าผากติด อือหือยากนะครับ ดูเนื้อตรงคำว่าพอคอ ไม่เลี่ยมก็ ไม่ได้แฝนนะครับเลยต้องเลี่ยมแต่ผมก็ยังไม่ได้แฝนนะครับเลี่ยมเก็บแต่ก็เก็บง่ายดีนะครับ เนี่ยจะมีคราบว่าน คุมดูง่ายนะครับ ที่พื้น นี่รัศมีนี่ติดชัดนะครับ ดูหน้าชัดอีกที เอาหลุดโฟกัส ดูหน้านะครับว่าสวยขนาดไหน พระองค์นี้สวยจริงนะครับ สวยเวอร์เวอร์ เนื้อดูง่ายๆ เป็นเนื้อโซนดูง่ายเลยครับนี่ไหปลาร้า เส้นคอ ริ้วจีวร สังคตินี่กดเป็นริ้วเลยนะครับ สองริ้วซ้อน ก็มาที่แขน เนี่ยเส้นริ้วจีวร พระองค์นี้แบบสวย สวยใช้ได้เลยนะครับ เห็นตัวจริงแล้วเพื่อนๆพี่ๆจะประทับใจนะครับองค์เนี้ย แล้วก็มาที่ด้านหลังมาดูเนื้อกัน มาดูรอยนี่ ปั๊มเท้ารอยเท้านะครับ รอยพระพุทธบาท ดูเนื้อนะครับ เขาว่าเนื้อเดียวเนื้อแบบเนี้ยใช้แทนเก้าเจ็ดได้นะครับ รุ่นเนี้ย ศูนย์หกเนี่ยนะครับ มวลสารแน่นๆเน้นๆ ต้องเช่าไปส่องเองนะครับ นี่เจดีเต็มๆนะครับ เนี่ยตรงนี้มีเม็ดมวลสารด้วยนะครับ เปียป๊าเปียป๊านะครับ องค์นี้ดูง่าย ผมว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆที่แบบมีพระโคตัวจริงอยู่ในมือเนี่ย บอกว่าองค์นี้ดูง่ายนะครับ ไม่ต้องส่องเยอะเลย ดูแค่ความสวยอย่างเดียวนะครับ ก็สำหรับพระโคนะครับ องค์นี้นะครับผมสำหรับพระโคองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผม ผมเน็ตนะครับผม ราคาไว้ที่นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ บาทเดียวก็ไม่ลดนะครับ องค์นี้ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ ถ้าคิดว่า เป็นของ ที่เพื่อนๆพี่ๆตามหาอยู่นะครับ จัดเลยนะครับผมราคานี้ แต่ถ้าคิดว่าแพงนะครับ แสดงว่า เอ่อ ยัง พี่ๆยังไม่ใช่เจ้าขององค์นี้นะครับผม องค์นี้นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท ราคาเน็ตไว้เลยนะครับผม โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม สามหมื่นห้าพัน นะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพพร้อมส่งด่วนห่ออย่างดีนะครับหรืออยู่ใกล้ศาลายาพุทธมณฑลนครปฐมก็นัดรับส่งพระได้นะครับ องค์นี้นะครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับ ในช่องนะครับอีก มากมายเลยนะครับผมก็เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไป รับชมนะครับพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ